สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มสิเว้าอัน <laughs> สาวเฉิ่มสิเว้าสาวเฉิ่มสิอันเฮ็ดตามพี่น้องเพิ่นขอมาเนาะค่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจักเทื่อเพราะว่าสาวเฉิ่มก็บ่มีเวลาเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะค่ะปลาที่เฮาหามาได้จากหนองล่าสุดเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ขายดอกค่ะปลาขายได้700หั่นล่ะที่เหลือกะ ด้วยความมันหยังก็เขาเอิ้นนะพิถีพิถันของเฮาเองเนาะค่ะที่เหลือกับด้วยความพิถีพิถันหาเล็มเก็บเอาปลาน้อยแน่แล้วก็พวกปลากระดีพวกปลาขาวเนี่ยมันกะไอ้ปนๆกันมาเนาะค่ะบางมื้อเขาก็บ่ได้ขายก็ได้มาแค่นี้ล่ะแล้วก็มาดองขัวเรียบร้อยแล้วก็ เซเกลือเด้อพี่น้องเนาะบ่เอิ้นว่าดองดอกค่ะไป2-3 2มื้อเด้อพี่น้องที่จริงปลาสดเลยก็ได้เด้อค่ะสาวเฉิ่มจะมาบอกสูตรเฮ็ดปลาร้าแต่ว่าให้พี่น้องคิดไว้ก่อนว่า อันเนี้ยเป็นปลาสดนะค่ะสมมุติเนาะเป็นปลาสด <laughs> เพราะว่าสาวเฉิ่มไม่ได้เฮ็ดปลาสดแต่ว่า มื้อนี้สิบอกสูตรพี่น้องเลยคันแบบว่ามันนั่นบ่เฮ็ดให้เฮ็ดจังได๋ให้ปลาแดกบ่เน่าเนาะค่ะสมมุติว่าพี่น้องล้างปลาให้เรียบร้อยแล้วเนาะเฮากับพองหาถ้วยมาพองค่ะ ถ้วยใดถ้วยนั่นเด้อค่ะ ถ้วยใดถ้วยนั่น นี่พองประมาณนี้นะคะ1ถ้วย แล้วก็เลือกออกน้ำ1ถ้วย สอง ปลาสดกะ พองแบบนี้ล่ะค่ะถ้าแบบว่าอยากเฮ็ดตามสูตรเนาะ ตามสูตรกะสามนับซอยในเด้อเธอ ก็ประมาณเต็มๆนี่ก็ สี่ ห้า อันนี้เป็นปลาเล็กปลาน้อยแต่ว่าเขาก็คั่วน้ำเนาะ
คั่วทุกตัว
นับซอยเด้อเธอเด้ออะไรละ หก
หกแล้ว
เจ็ด อันนี้เขาไม่ได้ใส่น้ำเด้อค่ะแต่ว่านี้มันเป็นน้ำเกลือแล้วเนี่ยอันนี้เขาก็สิใส่เด้ สมมุติว่าพี่น้องได้ปลาสดมาเนี่ยแต่ เพราะว่าหลายคอมเมนต์อยู่เขาเสริมกับบ่เคยได้เฮ็ดแต่เกลือเฮ็ดแต่เที่ยวอันสูตรอันที่ว่าสูตรปลาแดกสาวเสริมตะกี้นั่นล่ะบอกพี่น้องไปนะ คนถือเลข <laughs> เท่าไหร่ก็ว่างั้นนะ
เก้า
เออเก้า อ่ะ10ซะนี่ เมื่อถ้วยนั่นละเนาะ10ค่ะ ทำซอยนี้ได้อพี่น้อง อันนี้น้ำเกลือแล้วนะถ้าปกติปลาสดนะพี่น้องล้างปลาให้สะเด็ดน้ำกับว่าไม่ว่าจนจืดปานนั่นดอกก็ให้สะเด็ดน้ำพอดีงามนั่นล่ะแต่ว่านี่ของเขาน่ะมันเซเกลือไปนี่แล้วเห็นปะ แล้วบันนี้กลับมาพอง10น้องกันเนาะบัมเนาะ
10พอดี
ตัวนี้ตัวใหญ่ดิอันนี้งามงามเนี่ยจะได้หลายๆนี่ล่ะจะได้ตลาดปลานะพี่น้อง กับปลากระดีอันนี้นะแต่ว่าเสริมเฮ็ดปลาแหลกรวมเด้อค่ะ หัวหมดอยู่ดอก 12แล้วเป็นบ้า
12 3
อันนี้มันพกเกลือไว้แล้ว อันแต่ว่าจะมาบอกสูตรพี่น้องก็คือ การที่
14
อัน 14อย่าพองปากกัน นี่ 15
16 7
7ป่าจนยู่แล้วตอนนี้2 3คืน
18
3คืน เพราะว่าวันนี้มันเป็นดองมือแรก
9
มาไปเป็นอาทิตย์ก็บ่เป็นหยังได้อพี่น้องคันนั่นสิว่ายังบ่คันแต่ว่าเสริมสิบอกพี่น้องด้วย
20
เท่าไหร่กะ
20
20พอดีเนาะ
แม่น
รวมทอกันอยู่20พอดีพี่น้อง อัน ว่ากับว่าพี่น้องอันเฮ็ดสูตรเซ่เกลือนี้ก็ได้ หรือว่าบ่เฮ็ดก็ได้ค่ะ พี่น้องได้ปลามากเนี่ยเราเสริมกันแล้วสิสมมุติว่าตัวนี้มันเป็นปลาสดๆนะพี่น้องเฮ็ดข้าวไหเลยอีหลี บัดนี้ปลาเรียบร้อยแล้วเนาะของสาวเสริมมันใส่เกลือไปเนี่ยละแต่ว่าสาวเสริมสิบอกพี่น้องว่าหันได้เท่าใดก็เถอะ
20
20เนาะค่ะ อัตราส่วนนี่เว้ากับเว้าซะถ้วยซ้ำนี่แต่ว่าเกลือ20นี่เขาจะเฮ็ดอัน5 3 2เนาะ20มันก็ต้องใส่เกลืออยู่ที่ประมาณ
มันเก่า
9ถ้วยซะเอาง่ายๆว่าเอาเครื่องต่อเครื่องก็ได้พี่น้องบ่เค็มเกินดอกเด้อ นี่ ปลา10ไปปลานี่เขาก็ใส่เกลือ10ค่ะ เกลือ10ถ้วยนี่นะพี่น้องได้แต่ว่าของสาวเสริมเนี่ย เครื่องนึงของปลาซะเนาะเอาบอกพี่น้องง่ายๆหลดเนาะปลา10ปลา20ถ้วย พี่น้องก็ใส่เกลือนะ
10ถ้วย
10ถ้วย แต่ว่าของสาวเสริมน่ะมันมาเกลือแล้วไง อันนี้มาสมมุติให้พี่น้อง สมมุติว่าพี่น้องได้ปลาสดมายังไม่ได้ผ่านหมักเกลือหยังเลยขัวละเขาล้างสะอาดแล้วแมันบ่ค่ะขัวและล้างสะอาดแล้วนะให้พี่น้องอ่ะ พองด้วยถ้วยเนี่ย จากถ้วยกระย่าค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเต็มๆถ้วยนะเครื่องหนึ่งของอันยังก็
ปลา
ปลาแต่ว่าสาวเสริมว่าของสาวเสริมมันหลายละเพราะว่าสาวเสริมเทได้อีกสาวเสริมสิบ่ได้กะให้พี่น้องเบิ่งนะเพราะว่า สาวเสริมมาไว้แหละจนปลาได้แล้วพี่น้องเห็นไหมปลามันได้ปลาตาลุกเนี่ยมันได้แล้ว แต่ว่าบัดเทื่อพี่น้องได้ปลาอันนี้ก็ปลาสดมา เฮ็ดข้าวไหรดได้เลยนะค่ะ แล้วคนสิไอ้ดองไว้ก็ดี แต่ว่าเฮ็ดข้าวไหไว้รดก็ได้ ถ้าได้หน่อยนะแนะนำให้พี่น้องดองไว้เนาะแล้วค่อยเวลานั้นมาคั่นใส่หำน่ะพร้อมกัน แล้วเขาก็ปิดแล้วก็บ่ต้องเพิ่น อันนี้มันสิได้สองถ้วย ถุงนึงน่ะเกลือกับบ่คือกันอีกเด้ปะเนี่ย ให้พี่น้องซื้อเกลือไม่เกลือหยังเกลือเค็มๆมันกะอย่าใส่หลายปานนั่นก็ได้ เกลือพวกนั้นมันเค็ม มื้อนี้สาวเสริมสิใส่จักห้าถ้วยเพราะว่าอยู่ในปริมาณหันมันนั่นหลายเลยล่ะพี่น้องเนาะ เอาง่ายๆเด้อค่ะปลาน่ะเกลือนี่ใส่ครึ่งหนึ่งของปลาค่ะ แล้วก็ซาว เพราะว่าปลาสาวเสริมน่ะมันได้ละ หมายถึงคันพี่น้องมีปลาสดน่ะ เฮ็ดปลาแดกน่ะมันเกลือกับแพง ผู้ลางคนเฮ็ดบ่เค็มมันกะเน่า เค็มเกินมันกะกินบ่ได้ แข็งโพดเนาะ มันต้องเอาไม้พายเฮามานำ คนให้เข้ากันทั่วหมดพี่น้อง เข้ากันทั่วหมด แต่ว่าคันเฮาดองไว้มันก็ ปลาสดก็คนง่ายอยู่ เฮาก็บ่ต้องคนเข้ากันหลายปานนี้ คันกะละมังบ่ใหญ่ก็คนใส่นี่เทื่อละหน่อยเอาก็ได้ มันก็ได้คือกันเนาะค่ะ ว่าสาวเสริมสิใส่เทื่อเดียวโลด ปลาแดกมันก็มีแต่เกลือกับหำนั่นล่ะสำคัญน่ะ แล้วก็ล้างปลาให้สะอาด คั่วปลาให้ดี แฮ่งกินแซ่บ ปลาคั่วปลาสะอาดแฮ่งแซ่บ เบิ่งนำ บางเทื่อเฮาก็ล้างไป มันก็มีเศษหญ้าเศษหยังนำเนาะ เฮาก็เบิ่งไปนำ พวกปลาเพิ่นบ่แม่นปลารวม เพิ่นกะงามคือกัน อันนี้ปลาแดกสูตรยายเด้อค่ะ เว้าก็เว้าแม่น่ะ ลาวจะแบบว่าน่ะ ส่วนหลายคันลาวนั่นเนี่ย ลาวจะมาซอยสาวเสริมปรุงซื่อๆเด้ แต่ว่า เพราะว่าลาวอาจจะแบบว่าย้านแบบว่าเป็นนำมือ บ่แม่นว่าเป็นนำอันนั้นเด้ มือเฮ็ดปลาแดกเน่าเนี่ย มันสิเน่าแล้วว่าน่ะ คือลาวเนี่ยบ่กล้าเฮ็ดปลาแดก แต่ว่าก็เบิ่งนำกัน ลาวสิเป็นคนครัว เป็นคนปรุงซอยกัน ให้สาวเสริมเป็นผู้คนคือเก่า ยังบ่ได้แล้วเด้เนี่ย คนเกลือเข้ากันก่อน แล้วเฮาก็ต้องไปคนหำอีก ปลามันเค็มเข้ากันได้หมดแล้วของเฮาเนี่ยนะ มันก็เลยคนให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเด้ ที่จริงปลาเฮามันได้แล้วเฮาดอง เฮาแช่เกลือไว้ไง ในอุดมมาคนไปแต่บ่เข้า สำมันก็เข้าแล้วนี่ค่ะ นี่ ปึ๊บ ปะนี่ ปลาเฮาเนี่ยมันได้แล้ว มันบ่แม่นปลาสด คันปลาสดเนี่ยพี่น้องก็คนเนี่ยมันทั่วถึงเนาะค่ะ กะสูตรปลาแดกดั้งเดิมเลยเด้อค่ะ ซึ่งว่าแต่ละคนก็เฮ็ดนะไปมันก็บ่ได้ต่างจากนี่ดอก แต่ว่าลางคนมันก็สิกะเกลือบ่ถืกแค่นั้นล่ะ มันอาจจะเป็นปลาแดกที่เค็มเกิน หรือว่าอาจจะเป็นปลาแดกที่เน่า เพราะว่าเพิ่นใส่เกลือหน่อย ปลารวมนี่จะได้ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันสิ โอ้ กุ้งตัวนี้ เพราะว่ามันสินัว มันมีหลายเนื้อปลาเนาะ มารวมกัน ปลาบางชนิดก็เฮ็ดปลาแดกบ่นัวเด้อพี่น้อง สิเว้าสู่ฟัง งามแต่ว่าบ่นัวก็มี แต่ว่าพวกปลาเนี่ยมันสินัว พวกปลารวม เนื้อปลากา เนื้อปลาค่อ เนื้อปลาหยังพวกนั้น พวกนั้นมันนัว คันแม่นว่าใส่แป้งนัวได้ก็แฮงดีเด้ แป้งนัวมันแพง บ่ต้องใส่นะจ๊ะ สาวเสริมเว้าเล่นซื่อๆ เด้อ เพิ่นพยายามเอาไปกิน อยากกิน อยากใส่ก็ค่อยใส่ บ่ต้องใส่แป้งนัว เดี๋ยวมันสิเป็นส้ม เอา นี่เดี๋ยวมันก็เข้ากันเลยเด้ค่ะ เพราะว่าของเฮาอ่ะมันใส่เกลือแล้ว ถ้าบ่แม่นใส่เกลือให้พี่น้องนะ เอาอัตราส่วนคือสาวเสริมบอกนั่นเด้อค่ะ เคิ่งหนึ่งของปลาเด้อเกลือน่ะ เอาเนี้ยมาผอง ผองก็บ่แม่นว่านั่นหรอก หรือสั่งเป็นกิโลไปเลย ปลา 20 กิโลก็ใส่เกลือไปเลย 10 โลเนาะ แบบนี้ก็ได้คือกัน หำไปสีมาใหม่ๆ แต่ว่าสิกรอง เพราะว่าสาวเสริมบ่มักหำแก่ หำกับหำอ่อนเลยนี่เนี่ย แต่ว่าสาวเสริมอัน เอาแบบ เอาถ้วยเก่านี่แหละ หำใส่
โบราณ แกงที่
หำใส่ห้าเด้อพี่น้องเด้อ หำห้าค่ะ รำห้านะคะ หำแก่ก็กินได้คือกัน แต่ว่าสาวเสริมมามากแบบว่า เวลาเพิ่นเป็นมาเพิ่นจะแบบหยังก็งามหั้นนะ เพิ่นจะอ่อน ถ้าหำเป็นข้าวโอ๊ตหลายมันก็ปลาแดกเฮาก็บ่หอม มันก็ต้องเป็นกากหำ ลางเจ้ากะเพิ่นก็เฮ็ดน่ะ ขั่วข้าว มันก็แซ่บอยู่หั่นล่ะ เพิ่นมักเนาะ เฮาล่ะบ่ลืม เฮาล่ะเคยกินแต่ปลาแดกอันนี้ ตามซอยนี่นะ อันนี้ถึงถ้วยแรกเด้อบ่ เนี่ยกรองไปซื่อๆ ถ้าพี่น้องมีหำที่งามๆ แล้วพี่น้องก็บ่กรองก็ได้ หรือว่าพี่น้องบ่อยากนั่นกับพี่น้องให้กินก็บ่กรองก็ได้ หำเพิ่นก็งามอยู่ หรือผู้ลางคนมันก็ขั่วหำ แต่สาวเสริมบ่มักดอก สาวเสริมมักปกติ หอม เห็นบ่ ปลาแดกสาวเสริมเอาลงให้เบิ่งหั่นน่ะ แม่นหมด เวลาเป็นมาน่ะ อย่าไปต้องเพิ่น อย่าไปต้องดุ ใส่ห้าถ้วยนั่นแหละเด้อค่ะ อาจจะใส่อันนี้ขี้มันจังซี่ เฮาก็เอาออกแล้วก็อาจจะแบบว่าอิหยังก็ใส่จากกินไปใส่ก่อนนะ อาจจะเพิ่มไปนำแน่เนี่ย กากมันน่ะ ก็เลยว่ามันต้องกรองแน่
นี่ เพราะว่าเราจะเป็นจังซี่
ถ้าบ่ได้กรองเด้อค่ะ ก็คือห้าถ้วยเด้อ อันนี้สาวเสริมก็ใส่จากเจ็ดอยู่ เพราะว่ามันกรองออกกับครึ่งหนึ่งของอันนี้พอดี ครึ่งหนึ่งของถ้วย เนี่ย ห่อนไป เสร็จแล้วเนี่ยก็แค่คนเข้ากันแล้วก็แม่นแล้วโลด บ่ได้ยาก คันสูตรปลาห้า เกลือห้าน่ะ มันก็เค็มอยู่ สำหรับสาวเสริมนะ แต่ว่าบ่มีทางเน่าเด้อพี่น้องเด้อ คือจั่งมื้อเนี่ยปลา 20 แล้วพี่น้องใส่เกลือไป 20 นะ บ่มีทางเน่า แต่ว่าก็สิอยู่ได้หลายปี ถ้าสิแข็งเกเรพุ้นมันจะบ่แซ่บ เอาสูตร 5-3-2 หั่นล่ะ ง่ายดี สูตรปลาแดกสาวเสริม บ่มีเน่า แต่ว่าเขาอย่าไปต้องเพิ่นดู อันนี้จะไปให้ปลาเด้อค่ะบ่ได้ทิ้งเด้อ หำ กินข้าวเหนียวแล้วก็สีข้าวดูเพราะว่าเขาเฮ็ดข้าวคั่วพร้อมนึงบ่ หำไหม ผู้ลางคนมันก็ไปซื้อหำเบอร์หนึ่งน้ำล้านก็ได้ นะมึงดู มันจะบ่มักก็สิมักหำอันนี้ เขาได้ดอกเบอร์สองนี่เนาะ
สอง
นี่ล่ะมันสิมาซาตอนหำฮะตอนนั้นฮอนหำฮอนไปก่อนเด้อค่ะ
โอ้พอดีว่ะ
ฮอนอันยังก็ถ้วยสุดท้ายละค่ะ คันพี่น้องบ่ฮอนก็ได้เด้อค่ะก็เป็นปลาแดกคือเก่านั่นแหละแต่ว่าแค่พี่น้องแบบว่าเวลากินเฮาก็สิได้เลือกเนี่ยก็บ่ได้ยากแบบเป็นปลาแดกมาเฮาก็ค่อยเป็นล่างกินเป็นโตเอาเนาะแต่ว่าคันพี่น้องเอาจังซี่มันก็หอมอ้วนรัวไปนำกัน หมด มันก็แบบ จะเสริมมักแบบฮอนนะ ใจแท้นี่แฮงอยากแบบอยากแต่ว่าคันเอาตัวนี้ไปบดมันก็บ่ซ้ำหำเด้ มันก็ซ้ำอีหยังก็
แกบ
แกบอะพี่น้อง บางบ้านน่ะแกบอีหลี ว่าก็เว้าซะ แม่นว่าเป็นไปเอาหำมาสิเฮาก็เบิ่งเนี่ยอ่อนดีแล้วแม่นบ่ แต่ผู้ลางคนเพิ่นก็ยังยึดถือว่าหำอ่อนมันเฮ็ดปลาแดกบ่นัวเนาะ นัวพี่น้องเชื่อซื่อๆนัวแดงคันแดงคันมักแดงก็ใส่ผักในผักกระถินบดในผักกระถินบดละเอียดละเอามาห่อนแบบนี้ล่ะให้มันออกมาแตะผงมันเลย มันจะไปกับปลาแดกเลยแต่ว่าซื่อๆบ่ค่อยได้ใส่ซื่อๆ แต่ว่ามักอยู่เด้มักอยู่ปลาแดกใส่อันนี้น่ะ ปลาแดกใส่อัน อ้าวคนมันเนี่ยค่ะ โอ้ มันก็พี่น้อง เกลือหะอ่อนเกลือ10หำหา ไม่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องอีหลี บอกกับเว้าซะบางคนใส่หำกระดอกกระเดือกโพดจะกินหยังเนาะไม่ได้กินหำกินปลา ดู ปลาแดกเนาะนี่แหละ แต่ประเทศเกาหลีมันก็จะเอิ้นอีหยังก็คันแม่น กิมจิ แม่นบ่
น่าจะแม่น
<laughs> อันนี้ของเขาก็เป็นปลาแดกบ้านเฮาเลยแหละเฮ็ดไว้อยู่ให้กินเฮานี่แหละ พี่น้องเพิ่นขอมาจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยแบบจัดให้แล้ว เฮาก็บ่ได้ว่าสูตรเฮาแซ่บสุดเด้ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่หยังนี่พี่น้องก็เห็นบ่ไม่ได้ใส่หยังเลยเคล็ดลับปลาแดกลาวบ้านเฮาปลาแดกนัวๆเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลย เกลือ หำ ล้างปลายสะอาด แค่นั้นแหละ
ตัวนี้ เปลี่ยนมานี่เป็นแต่
นัว
หำนี่นะเนาะ <laughs> ฮ้อนอย่างดี
พักกินรสๆแล้ว คนในถั่ว น้ำก็ลงไปน้ำ เพราะมันเป็นแล้วมันก็ไปมากันเองเนาะค่ะอยู่ในไหในโอ่งเขาไหมังกรก็พี่น้องใส่ดีๆที่สุด ถ้าย้ำหน่อยๆจริงๆสมก็สิใส่กระปุกไว้ ไหโบราณเขาก็มีแต่ว่าบ่มักอย่างเดียวไหโบราณ ปากมันน้อย บ่หลวมมือ เพราะว่าแม่ใส่เกลือไว้หลายแล้วสมก็เลยบ่ได้ใส่หลาย ตามที่ว่าเขาจะเฮ็ดให้มันออกมาเป็นปลาแดกแซ่บๆเลยกะ คือว่าสมบอกหั่นล่ะ ปลาสิบ
นี่คนไปครับ
ท่านพี่น้องย่านว่ามันย่านเน่าบ่มั่นใจกะเพิ่มจาก12ก็ได้เนาะเกลือนะเนาะ นี่ก็พร้อมเข้าไหเลยเด้อเนี่ยค่ะพี่น้อง
ห่อครับห่อถุง
เอาถุงไว้ข้างนอกเด้อพี่น้อง ถุงไว้ข้างนอกหรือว่าจะถุงไว้ข้างในถุงไว้ข้างนอกได้ผสมเอาตะกระปุกไว้ข้างใน ได้ละด้วย มา เสร็จค่ะขั้นตอนต่อไปกะ เดี๋ยวจะรอขึ้นน้ำเองนะครับ เอาก็เอาลงเลย ยุ่งยากบ่พี่น้องก็บ่ได้ยากหรอกเนาะค่ะเขาเสริมก็บอกบ่เก่งเด้อก็บอกได้แค่นี้ล่ะ มันก็สูตรบ้านเฮา บ่ได้ใส่หยังเด้ บ่ได้ใส่บักนัดผู้ลางคนเพิ่นใส่บักนัดใส่หยังแน่เถอะเฮ็ดแต่สูตรผู้ใดก็เฮ็ดไป
แม่น
เฮ็ดแล้วก็เป็นปลาแดกคือเก่า ขอแต่ว่าอย่าขาดเกลือ <laughs> ใส่บักนัด ผู้ลางคนก็ต้มตะไคร้ใส่เนาะ
ใส่เตย
ใบตะไคร้
ใบเตย
ใบเตย ต้องใส่หยัง แล้วเลย เกลือกับหำงามๆแล้วก็แล้ว ตอนน้องเฮ็ดน่ะมันจะบ่ขึ้นน้ำเด้พี่น้องเพราะว่ามันยังบ่มีน้ำปลา พวกนี้มันบ่ค่อยมีน้ำดอกค่ะปลาแดกนะ มันเป็นมากับน้ำซ้ำที่ว่าพี่น้องเห็นอยู่ในกะละมังนี่แหละ ก็บ่ได้ออกน้ำเด้ ห้ำดูดไปเกลือดูดออกมากะ เห็นแค่นี้ล่ะ น้ำเนี่ย <laughs> ขนาดยังบ่เป็นปลาแดก ปีนี้บ่ได้ปลาไปสูบใส่อีกก็สิได้บ่ได้บ่รู้คือกัน สิได้ไปเหมาหนองง่ายๆเพิ่นเพิ่นสิไปเหมาทางพี่น้องเพิ่นเขื่อนลำเปล่าเพิ่นบุ เพิ่นอันติดต่อมาอยู่ปีที่แล้ว ปลาแดก เพิ่นจะรถมาส่งเอาเป็นตัน2 ตันพุ่นน่ะเพิ่นบอก
นี่ครับ
เขาก็สิบ่ใส่เต็มแล้วค่ะ อันนี้ถือว่ามีน้ำด้วยนี่ เพราะว่าจะเสริมตักน้ำใส่อันเนี้ย ตักน้ำอยู่นี่ใส่ ขันไหนั่นน้ำหมดกะ นี่ใส่ซ้ำนี่พอมันจะเสียอัดปลาแดก เนาะ แล้วกะพี่น้องกะ เห็นเด้อค่ะ เคล็ดลับของสาวเสริมนะ สาวเสริมจะมักเอานี่ปกไว้ เพราะว่าเสียดายโตปลาเนี่ย คันมันขึ้นมาน่ะ อันนั้นอย่างอีหยังก็ มันสีดำ มันสีดำพี่น้อง ปลาได้ทิ่มละลาได้ซุ่มอยู่ข้างบนเนี่ยมันวางกลางแล้วก็ดำ แต่ว่าคันเฮ็ดจังซี่น่ะบ่ดำแล้วบัดนี้ ตอนที่ว่าเขาจะกินน่ะ เดี๋ยวอันพวกไอ้โตหำตัวนี้น่ะ มันก็สิอยู่หน้าถึง บัดยามเฮามาเปิดไหน่ะ เฮาก็ค่อยเคลียร์ออกได้เนาะค่ะพี่น้องเนี่ย เอาเกลือมาใส่หน่อยนึง เกลือมาใส่หน่อยนึงนี่ ให้หนอนย่านค่ะ นี่ สาวเสริมก็ใส่จังซี่ไป พวกนี้มันก็จะแบบฟู เฮาก็บ่ได้เสียปลาอีกเนาะ เอาฝามา เฮ็ดให้เนียนๆ ให้จังได๋ก็น่าพูดเองพี่น้อง
นี่
ปิดฝา ฝามันก็บ่เข้าเด้ อย่าไปเก็บไว้แดดอีกเด้อค่ะ ปลาแดกนะ เอาไว้ในฮ่ม เอาไว้ในฮ่ม เอาไว้ในอากาศโล่งๆ พอ นี่เรียบร้อยค่ะ เฮาก็ยกไปเก็บเลยบัดนี้พี่น้อง แค่นี้ล่ะค่ะ เฮ็ดปลาแดกไว้กินเลยค่ะ จำไว้ซอยกันเดือนมีนากับเดือนมีนาปีหน้าให้มันครบขวบโลดค่ะ แต่ว่าผู้เพิ่นบ่มีกินกะ 6 เดือน 7 เดือน ผู้ลางคนปลาเล็กปลาน้อยเพิ่นก็กินอยู่ได้อยู่กะแซ่บนัวคือกันค่ะ คันโตน้อยเนาะ ของเฮานี่กะพุ้นละ มีนาปีหน้าค่ะ มาเปิดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ